ค่ะ แล้วตอนนี้เรากลับมาที่ทาคายาม่าแล้วนะคะขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามไม่เป็นไร
บ่ายสองครึ่งบ่ายสองครึ่ง
ถือว่าเที่ยงครึ่งเมืองไทยยังกินข้าวเที่ยงได้อยู่
ใช่ค่ะ เรามากินราเมง
แล้วเรากำลังจะไปกินราเมงนะคะ
ชื่อร้านเมนยะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะอร่อยหรือเปล่าไป
อันนี้เมนูนะคะ อันนี้ไซส์ medium large แล้วก็เพิ่มไข่อีกมีแค่นี้
อันนี้เป็นไซส์กลางค่ะ เพิ่มท็อปปิ้งกลาง หนึ่งพัน เยน เพิ่มเพิ่มท็อปปิ้งอีกร้อยเยนค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้คือย่านเมืองเก่าของ Takayama นะคะ
Takayama Old Town
โอชา
แต่ไม่ค่อยมีร้านเปิดเลยเนาะมันกำลังเข้าแถวอยู่
ให้เราไหน
ได้หมดเลย
บีไหม
กูกูให้กำลังใจพวกมึง
อ่ะ
สู้ กูเห็นแล้วกูไม่ไหวอะ
เซตบีค่ะ
มันต้องเอาเข้าไปทั้งคำมุก
ดีว่ะ อืม มันนิ่มมาก เป็นไงพัดอ๋อ
ข้าวเขาติดมากเวอร์อ้าว ได้ข้าวแค่นี้เอง
อืมข้าวไม่หมด
อืม สวัสดีเช้าวันที่
สิบสามตุลา
วันที่เท่าไหร่แล้วเจ็ด
วันที่เจ็ดค่ะ ตอนนี้เรากำลัง
วันนี้เหลือแค่สองคนนะคะ
จะไปตลาดเช้ากันค่ะ
เพราะไม่มีใครตื่นเช้ามาเลยนะคะ
ใช่
นี่นะคะบรรยากาศตอนเช้าค่อนข้างสงบถึงแล้วนะคะ ตลาดเช้า ตลาดเช้า
อันนี้ชื่อขนมว่าทามาเทนค่ะ เป็นใส่ไข่ใส่น้ำตาล
อากาชูการ้อยสามสิบเยน
ร้อยสามสิบเยนต่อหนึ่งชิ้น เดี๋ยวก่อนรสชาติยังไม่มา
ไหนคะชื่อไหน
มันเหมือนอะไรวะ
อืมแต่มันอร่อยดีนะ
มันอร่อยแต่ตอนแรกรสชาติมันยังไม่มาเว้ย
ข้างในมันเป็นนิ่มๆอ่ะ แต่ข้างนอกเป็นเกรียมๆไม่ไหม้อืมแต่อร่อย
อืม อืม อร่อยดี
แต่รสชาติคุ้นเคยมากเลยอ่ะ
ใช่ รสชาติเหมือนแถวบ้านอ่ะ
<laughs>
อันนี้องุ่นที่ซื้อที่ตลาดเช้านะคะ
องุ่น
<laughs> องุ่นเฉยๆหวานปะรสชาติ
หวานหวานหวาน
ถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียว
อร่อยอ่ะเค็มดีอ่ะอร่อยอ่ะอืม
อร่อยอ่ะ อร่อยเพราะเค็ม
มันนะ
อันนี้นะคะโคโรเกะฮิดะ beef ราคา สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเป็น hida beef ผสมกับ
แล้ว
mashed potato
ตอนนี้เรามาแวะที่ Starbucks นะคะ อาริกาโตโกไซมา วิปครีมเย็นนุ่มเชียว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Hida-Furukawa station มาตามรอย
เรื่องอะไรนะ
Your name
ยูเน่
จริงปะเนี่ย อ๋อ
ใช่เนี่ยก็คือสถานี
เอาเหรอ เออ ไปค่ะ
วิดีโอ วัดวัด
แล้วเราก็มาถึง ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมไดวะลอยเอ็ด Nara แล้ว
เพื่อนๆกำลังเช็คอินอยู่นะคะ นี่คือห้องคนสุดท้าย
อ๋อไม่พอด้วย
แคบสุดๆ ดูห้องน้ำ ห้องน้ำพี่ก็ได้
อุ้ยแต่ว่ายังมี bathtub เนาะ
ดูส้มอ่ะ หรือเราต้องเอาอันนี้ออก
วิวจากห้องพัก ห้องพักนอนสามคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเหรอ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Momoshiki Nara ท่านี้จะมี appetizer มีคอร์ส มีข้าวอะไรให้เรียบร้อย
เนี่ยเราต้องสแกนเมนูก่อนนะคะเราจะสั่ง
อืม ดูสิ่งที่เราสั่งไปคืออะไรคะ
เราสั่งเป็นซุกิยากิเป็นซิงเกิลค่ะ ไม่ได้เป็นเซต แล้วก็สั่งข้าวเพิ่ม แพทสั่งอุด้งเพิ่ม ราคาเอาเรื่องอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ เนี่ย เซตหนึ่งนี่
นี่คือราคาที่เราสั่งไปนะคะ
นี่ถ้าเป็นเซตนะ ห้าพันสามห้าสามเก้าศูนย์เยน
อ๋ออ่าใช่ แต่ว่าอันที่เราสั่งไปจะเป็นอันนี้
นี่สามแปดห้าศูนย์เยน
ก็คือจะได้เนื้อกับผัก
อืม แต่มันน่ากินอยู่นะ เนื้อมันดูน่ากินอยู่นะ
ใช่ แล้วเราก็ add เอาเองว่าจะเอาข้าว
ใช
เอาอูด้งนะคะ
่
โค้ก ขวดโค้กราคาหนึ่งร้อยบาท
ไหนวะจี
ว้าวเยอะจังเลย
ที อะไรนะทำไมกูเห็นแต่
หนึ่งเสิร์ฟ
อืม
ใหญ่
คุณเสิร์ฟเลย
เราเล่นที่สามเสิร์ฟ
สามเสิร์ฟ
ให้เขาสอนวิธีกินนะคะ
First put the egg in the bowl ค่ะ
แล้วเขาก็จะอันนี้ลงไว้
อ่า แล้วก็เอามันถู
อาถ่ายให้หน่อยขอตอกไข่หน่อย
ๆว้าว
มันลงได้แค่สองแผ่นนะ
อ๋อ
แล้วทำไมเราไม่ถ่ายฝั่งนี้
อืม
เออถ่ายฝั่งนี้ดีกว่า
Uh, this one
นะคะ
water?
หน้าตาคนอยากกินโอ้น่ากินจัด
No. เปิดเปิดไฟใช่ไหมอยู่คามือใช่ไหม
ไม่
เรายกขึ้นมาได้ไหม
อืม ได้
มันนุ่มแบบ
มันกัดได้เลยเหรอ
อืม
อื
เป็นไง เป็นไงอีฝน
ม เป็นไง
มึงมึงต้องกินน้ำ
มันกินมาคู มันต้องกินน้
อร่อยมาก
ดีไหมคะเต้าหู้ป่ะอันนี้
อืมอร่อยอ่ะ
เช้าวันสุดท้าย
เช้าวันสุดท้ายค่ะ
หน้าเอื้อมมากเมื่อกี้ ยิ้มหายไปไหน
พี่บอกเลยกูเพิ่งเห็นชุดมึง อีสัสแหม่ก็มาเรียกหมดเลย โอ้ย
ชุดหล่นชุดหล่น
โอ้ ย
วันนี้นะคะ เราจะมาเก็บสิ่งที่เราอยากเก็บ ทั้ง Katsuo-ji และอิชิรัน ร้านเปิดสิบโมง เรามากี่โมงคะ
สิบโมงสิบ ดูว่าจะมีคิวหรือเปล่าค่ะ ไม่มีคิวหรอกมึงมาคนแรก มีอีกก็ร้องละ ไม่มีหรอก
ยังไม่เปิดครับ ไม่มีคนเลยจ้า
เอ๊ะขอขอขอแปลก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ
เขียนได้ปะ อ่าสองพัน อันนี้แล้วก็อันนี้
แล้วก็กดสีเขียว
เนี่ยได้เหรียญแล้วไอ้บ้า
เพิ่งเคยกินอิชิรันแบบไม่มีคน อ่ะข้อสอบเราไหนดูข้อสอบฝุ่นสิ ชอบเผ็ด
มีโพยเราตามโพยเราลอกข้อสอบเลยอะ
โอ้โหต้องมงกูไม่สวยด้วยนะเฟิร์น
ความเค็มบอก
お待たせいたしました。Thank you.
Thank you.
ありがとうございます
จะมีตัวดารุมะวางอยู่เต็มไปหมด
อุ้ยตามซอกมันก็มีนะ
ถึงแล้ว วันนี้สวยมาก
จะไปขอพรใช่ไหมคะ
พี่ฝนจะขอผัวค่ะ
จอยนักท่องเที่ยวจีนท่านหนึ่ง
ตรงนี้เป็น main hall นะคะ แล้วก็นี่ขายตุ๊กตาดารุมะที่ยังไม่ได้วาดตา แล้วก็คือคนซื้อก็ต้องไปวาดตา และนี่คือสภาพห้องน้ำวัดบนเขาของบนเขา นี่คือวัดบนเขา อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง ว่าเว้ไม่มีใคร ที่จริงใจ จนถึงวันกลับเราก็ยังจะไม่วายกินเนื้อ ล้มวัวมาแล้วร้อยตัวแล้วเนี่ย
ต้องกินให้ถึงที่สุด อันนี้คือเนื้ออะไร
อันนี้คือวากิวค่ะ ส่วนอันนี้คือ
ห้าร้อยเยน
beef tongue นะคะ
บีฟทั้งห้าร้อยเยน อ้าวเริ่ม
ว้าวรสชาติเป็นยังไงคะ
มันร้อนอ่ะ
ร้อนเลยเหรอ แพทเป่าก่อน
เป่าสิเป่า
อืม
เคี้ยวออกปะ
ชิ้นเด้ง
เด้งฮะ โอเคเคี้ยวไม่ออก
เคี้ยวไม่ออก
เอา
นี่ค่ะเพื่อนสั่งทีไทรทีไทร
สองพันเยนเท่านั้น
สองพันเยน อ๋อเขามีเครื่องปั้นเขาปั้น
น่ารักอ่ะ ทั้งคำเลยนะ
ทำแบบรีวิวอร่อยอร่อย
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
น่าจะเคี้ยวง่าย
มึงนิ่มมากจริง
นะคะ ร้านที่เฟิร์นกินนะคะ ส่วนนี้คนขาย
ดีมาก
นี่คือน่ากินนะ
อร่อยสุดๆ คนขายก็น่ารัก
สิ่งที่ดีที่สุดของอิโซมาดุ
สู้ๆนะคะ
มันจะล้นไหมอ่ะ
แค่ใส่ให้ไปถึงที่สุดก่อน
แล้วถ้ามันล้นออกมาเฟิร์น
ไม่ล้นไม่ล้นมันมีระบบตัดอยู่แล้ว
แล้ว
แค่นี้เหรอ หลังเติมน้ำมันเสร็จนะคะ ต้องมาเอาเงินทอนตรงนี้นะ เติมเครื่องนั้นค่ะ เต็มแล้วต้องมาเอาเงินทอนตรงนี้
เน่เลิศเวอร์
เออ
จบแล้วนะคะ
จบทริปแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ
จบอย่างหนักหน่วง
เป็นไง
สนามบินไม่มีอะไรให้ซื้อเลย
เออสนามบินปิดทุกอย่างเร็วมาก
มีแค่ขนม สตาร์บัคยังไม่มีเลย
สามทุ่มก็ปิดแล้วเออ ทุกอย่างก็คือปิด ต้องเตรียมท้องเตรียมไส้จะซื้อช้อปปิ้งอะไรก็ซื้อให้เรียบร้อยเลยนะคะ อย่ามาหวังอยู่ที่สนามบินไม่มีอะไรให้ทำ
ใช่
Give a little bit of loving, just a little bit the real thing. You're the good treasure, my missing piece.